FC โตเกียวมิวสิกสุดผิดหวัง หลังไมค์นักร้องร้านดังยอมรับยังมีสัญญาอยู่ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง On Air ยี่สิบสี่ นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง On Air ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับ หลังจากที่ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้ออกมาประกาศตามหานักร้องเสียงดีคนหนึ่งนะครับ โดยงานนี้ทางด้านบอสบิ๊กก็ได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่แรก ว่าถ้าหนุ่มนักร้องเสียงดีคนนี้ไม่มีค่ายหรือสังกัดที่ไหน ก็อยากจะให้มาร่วมงานกับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ โดยต่อมาทางด้าน FC ของค่ายโตเกียวมิวสิกก็พากันค้นเจอว่าหนุ่มนักร้องเสียงดีที่บอสบิ๊กประกาศตามหา ก็คือคุณไม้ไทนาบัว ซึ่งก็เป็นนักร้องประจำร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวๆภาคอีสานนะครับ และงานนี้ก็มี FC จากค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยแห่เข้าไปติดตามหนุ่มไม้กันเพียบเลยนะครับ ถึงขั้นสร้างบ้านฮักรอแล้ว และยิ่งกว่านั้นทางด้านค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ได้ออกมายืนยัน ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ทางด้านหนุ่มไม้ก็จะมาขึ้นเวทีรับเชิญโตเกียวลำซิ่งอีกด้วย ก็เลยทำให้หลายคนค่อนข้างมั่นใจว่าหนุ่มไม้น่าจะเป็นว่าที่ศิลปินคนใหม่ของค่ายโตเกียวมิวสิกอย่างแน่ๆ แต่งานนี้ก็มีดราม่าจนได้นะครับ เมื่อมีชาว FC โตเกียวมิวสิกหลายคนนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ในเพจร้านอาหารดัง ที่ทางด้านหนุ่มไม้เนี่ยร้องเพลงอยู่ ซึ่งงานนี้นะครับหลายๆคนก็ถูกแอดมินของเพจร้านอาหารดังนี้อาตอบกลับเอาไว้แบบถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียว และก็ยังมีคอมเมนต์จาก FC ของเพจนี้นะครับ เข้ามาด้อยค่าถึงค่ายโตเกียวมิวสิกด้วย งานนี้ก็ทำให้หลายคนแอบงงนะครับ ว่าทำไมร้านอาหารแห่งนี้ถึงดูเหมือนว่าจะห่วงนักร้องหนุ่มคนนี้มากนัก โดยงานนี้นะครับทางด้านเพจดังอย่างเพจสบายดีทูเดย์ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจนะครับ ว่าถ้าร้านอาหารแห่งนี้ห่วงนักร้องมากนัก ก็ให้เซ็นสัญญาเก็บไว้เองนะครับ ก็มีชาวโตเกียวมิวสิกเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เห็นด้วยกันเพียบเลย และก็มีคนออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าตอนนี้ทางด้านหนุ่มไม้กับร้านอาหารดังแห่งนี้ เขายังมีสัญญากันอยู่นะครับ ก็ทำให้ FC ของค่ายโตเกียวมิวสิกหลายคนเนี่ยแอบช็อกเลยนะครับ เพราะว่าทางด้านหนุ่มไม้ไม่เคยออกมาพูดก่อนหน้านี้ ว่าเจ้าตัวมีสัญญาอยู่นะครับ งานนี้ก็ทำให้หลายคนเนี่ยแห่กดเลิกติดตามหนุ่มไม้กันเลยทีเดียวโดยต่อมานะครับทางด้านหนุ่มไม้ก็ออกมายอมรับนะครับ ว่าตอนนี้เจ้าตัวยังคงมีสัญญาอยู่กับร้านอาหารดังกล่าว และก็อนาคตเนี่ยยังไม่ได้คิดนะครับว่าจะไปอยู่ที่ไหน งานนี้ก็ทำให้ชาวโตเกียวมิวสิกหลายคนที่เคยติดตามหนุ่มไม้ไว้ พากันไปกดยกเลิกติดตามกันเป็นแถวๆและเรียกร้องให้บอสบิ๊กนะครับ ไปปั้นนักร้องคนอื่นดีกว่า รวมถึงเชียร์ให้ปั้นน้ำอูนนักร้องในค่ายดีกว่านะครับทุกคนก็มีคอมเมนต์เพียบเลย อ่ะ อันนี้ก็คือดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนแอดมินต้องขอประทานอภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง On Air ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
เพราะอยากเฮ็ดปืนลั่นไก ฮ่าฮ่าฮ่า เมาแก้มเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้ เลย จดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดที่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย